ศิลปะสร้างสรรค์ ฉีกปะกับครูดาวค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูดาวจะพาเด็กๆทำฉีกปะรูปส้มค่ะเด็กๆ รูปนี้นะคะวันนี้ที่เราจะทำรูปส้มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์วันนี้กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะเด็กๆ
อุปกรณ์ของเราวันนี้ค่ะเด็กๆ 1. กระดาษรูปส้มค่ะ 2. กระดาษสีค่ะครูดาวมีสีส้มและก็สีเขียวนะคะ ตัดให้เด็กๆแล้ว แล้วก็กาวค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ ลำดับแรกค่ะครูดาวหาปากกามาใส่กระดาษค่ะ เพราะว่าลำดับแรกเราจะต้องฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะเด็กๆ วิธีการฉีกกระดาษนะคะเด็กๆ เอากระดาษขึ้นมาจับแบบนี้ค่ะ แล้วเด็กๆใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ในการฉีกนะคะ ดูนะคะเด็กๆครูดาวฉีก อีกมือหนึ่งจับค่ะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ และใส่ตะกร้าค่ะเด็กๆ ฉีกค่ะ ฉีกให้หมดแผ่นเลยนะคะ ทั้งหมดที่ครูดาวให้มาเลย มีสีส้มและก็สีเขียว ฉีกให้หมดนะคะเด็กๆ
ต่อไปนะคะ สีเขียวค่ะเด็กๆ เด็กๆฉีกเหมือนกระดาษสีส้มเลยค่ะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ โดยใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้ค่ะ เราก็จะได้กระดาษสีเขียวและก็สีส้มแล้วนะคะเด็กๆ พร้อมที่จะลงมือทำต่อแล้วนะคะ
ต่อไปนะคะเด็กๆ ครูดาวก็จะใช้กาวค่ะ กาวทาลงไปเลยค่ะในส่วนที่คุณครูจะติด ครูดาวทาลงไปที่รูปส้มก่อนนะคะ ทาค่ะ ทาให้ทั่วเลย ค่ะทาเสร็จแล้ว จากนั้นรูปส้มครูดาวจะใช้สี ส้มนะคะ ในการติด เด็กๆหยิบสีส้มกระดาษที่เราติดนะคะขึ้นมาแล้วเด็กๆก็ติดลงไปค่ะที่รูปส้ม ค่ะ ถ้าเกิดชิ้นมันใหญ่เด็กๆสามารถฉีกได้อีกนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ ติดเลยค่ะ พยายามติดอย่าให้มันเลยสีดำนะคะเด็กๆ นี่ค่ะเด็กๆ สวยไหมคะเด็กๆ เราได้ผลส้มแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็จะติดใบส้มค่ะเด็กๆ ครูดาวจะใช้สีเขียวนะคะในการติด เหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ เราก็จะทากาวก่อนนะคะ ทาไปที่ใบเลยค่ะ เราจะติดส้มใบส้มนะคะ ทาลงไปเลย จากนั้นเราก็จะใช้สีเขียวค่ะที่เราฉีกมาติดที่ใบค่ะเด็กๆ ถ้าเกิดชิ้นมันใหญ่เด็กๆสามารถฉีกให้เป็นเล็กๆได้นะคะ นี่ค่ะเด็กๆ ครูดาวก็ได้ใบส้มแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปครูดาวจะติดตรงก้านค่ะ ตรงก้านส้มครูดาวก็จะใช้สีเขียวค่ะเด็กๆ สีเดิมเลยที่เราเหลือ เหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ เอากาวทาค่ะ ทาตรงที่ก้านที่เราจะติดนะคะ ไม่ต้องทาเยอะนะคะ ทานิดเดียวค่อยๆทา โอเคค่ะ พอได้ก้านแล้วเราก็จะเอา กระดาษสีเขียวมาติดค่ะ ถ้ามันใหญ่เด็กๆสามารถฉีกเป็นชิ้นเล็กๆได้นะคะ นี่ค่ะเด็กๆ ครูดาวก็จะได้รูปส้มแล้วค่ะ
ไงคะเด็กๆ
รูปส้มของครูดาวก็เสร็จแล้ว สวยไหมคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆค่อยๆทำนะคะ ครูดาวไม่ได้จำกัดเวลา ค่อยๆทำฝึกสมาธิทำให้เสร็จค่ะ เห็นไหมคะ ครูดาวได้ผลงานที่สวยมาแล้ว ค่ะเด็กๆ ครูดาวจะรอเด็กๆนะคะ รอดูผลงานของเด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งมาให้ครูดาวดูที่ไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะเด็กๆ โอเคค่ะเด็กๆ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ ครูดาวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ